ดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่ติดตามช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะ อืม วันนี้ทำไมอาบน้ำตัวดำเมี่ยมเลยนะคะ เจ้าน้ำทิพย์
สวัสดีค่ะ วันนี้
พี่จอยมีอะไรมาฝากสามสาว
มีอะไรมาฝากเจ้า น้ำค้างกับน้ำทิพย์ ดูว่าจะเป็นแฝดหรือเปล่า เพราะสีมัน เดี๋ยว ลองตามไปดูกันเลยค่ะ
วันนี้เราจะติดกิฟต์ให้น้ำค้างเป็นครั้งแรกนะคะ นางแบบของเรานะคะ สุดสวยของเรา
ตามหัวลง ตาม ตามลงตามตามตามอีก ตามหัวลงตาม
หนูจวยไหม
มาเฮ้ยมา
นี่ครั้งแรกนะคะ
มา
ก็จะ
มา ตามมา
จะดึงหรือเปล่านะคะ
ตามหัวลงแมบลงแมบลง แมบลงแมบตามลงตามลงตามตามเออตามตามตาม ตามตามตามลง ทิพมาทิพมา ตามทิพมาเร็วมามาเอาโบลูกมามาปะกลาง ปะปะ ทิพมา
นี่
ปะ
หนูจวยไหม หนูจวยมากๆเลยค่ะ
ว่าแฝดนะคะ แฝด ใครติดสวยกว่ากันอะน้ำทิพย์หรือน้ำค้าง
อันนี้ต้อง ต้องให้ เอฟ ซี คอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนะคะ
ว่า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 
ว่าสองสาวเนี่ยใครติดคลิปได้
ว่า สวยไหมคะพ้นสูงไอ้จังอะไม่ใช่แบบสวยไหมคะ
สวยนะคะ
โอ้ โอ้เอาเอาเอาบอกว่าเอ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 า
นี่นะคะก็เป็นความน่ารักของสองสาวนะคะ
น้ำค้าง โอ้โหทำตาเยิ้มด้วยนะ
แต่น้ำค้างน้ำบ่อาบเด้อ ผู้สาวน้ำบ่อาบแต่อยากงาม
ลองเบิงเด้อค่ะลองเบิงโบโบแปดโบสีชมพู เหมือนกันนะคะ น้ำค้างก็ใส่เป็นครั้งแรกค่ะแต่น้ำทิพย์นี่รอบที่สองแล้ว หลังจากที่ ไปหาผู้บ่าว
ไปหาผู้บ่าวนะคะ
มาน้องมาหันมา
นี่นะคะ
คุยกันข้างหน้าอย่ามาเอาตูดคุยนะตูดคุย เอาหันมาเร็วมาลูกมามามานี่เอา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 เนี่ย มานี่มา
ทำงานแล้วลูกทำงานเร็ว
เออมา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 
ทำงานแล้วค่ะเออ
เออมา
ทำงาน
มาโอ้ยสวยแล้วเขินเหรอ
ช่วยกันทำงานนะคะ วันนี้
อ่าสวยแล้วเขินเหรอ
วันนี้เราก็มีกระเป๋าแบบใหม่นะคะ
สวยแล้วเหรอ
จะมา นำให้นางแบบของเราช่วย ช่วยนำเสนอนะคะ นี่
อันนี้นะคะเป็น โอนทุ่งน้ำทิพย์ เก็บ เก็บเก็บโอนทุ่ง เออ
อ่า สวยไหมคะ
เอ อนี่นะคะเป็น แม็ก เก็บ เก็บ
สวยไหมคะ
เก็บเดินมาเฮ้ยไป มา ถอยไปถอย ถอย
อันนี้ก็เป็นตะกร้าสานจากพลาสติกนะคะ ช่วยลดโลกร้อนนะคะ น้ำหนักเบา
ช่วยลดโลกร้อนแล้วเอ่อควานจอยก็เก็บเก็บก่อนเดี๋ยวฝากไว้ก่อน บนสูง บนน้องบนเอาบนเก็บเออ เก็บไว้ก่อนเก็บเออ เก็บนะเก็บเก็บอ่า
นี่นะคะก็
นี่นะคะพี่จอยก็จะ มา ทดทดลอง ใส่ให้ดูนะคะ ก็ เป็นแบบนี้ อันนี้ใส่ แก้วนะคะแก้วเก็บความเย็น ความร้อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จะใส่ นี่นะคะใหญ่ๆใส่ไป
นี่นะคะ
นี่ เอ่อพรีเซนเตอร์เรานี่ มานี่ก่อน มานี่ก่อนน้ำทิพย์มานี่ก่อน มานี่ก่อน มานี่ มาเชือก
น้ำค้างพระ
ไอ
ฝุ่น พระก็ลูกพระ
มา นี่นะคะพอ ควานจอยใส่แล้วก็จะให้น้ำทิพย์ถืออ่าถือเก็บลูกเก็บ เก็บอ่า นี่นะคะ
นี่นะคะ เราก็จะไปซื้อชาเขียวเย็นๆ
ไปไปไปซื้อชาเขียว
ใส่แก้วนะคะ
เอาเก็บมุ้ยเก็บเก็บไปเก็บไป เก็บ โอ้ย เก็บก่อนเก็บมุ้ย เก็บ เก็บ เก็บ
นี่นะคะ นางแบบของเรา วันนี้ก็จะไปจ่ายตลาดนะคะ ไม่ใช่สี่วันก่อนไปจ่ายตลาด วันนี้จะไปซื้อน้ำชาเขียวเย็นๆนะคะ ตะกร้าใส่แก้วสวยๆนะคะ จากผลิตภัณฑ์จากช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะ
เก็บ อุ้ย
เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ที่ ลิงก์ด้านล่างนะคะ เราจะทิ้งช่องทางการติดต่อ ไว้ให้นะคะ ก็ ติดต่อเรามาได้นะคะ เพื่อเป็นการช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์จากช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะ
มา เก็บมา มาหน่อยมาเก็บมาเก็บมา มาเลยว่ามาเออมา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  มานี่มา มา
ใจเย็นๆลูกจะขี่มอไซค์ไปไหนคะ
มาเลยว่า
นี่นะคะ วันนี้นางแบบของเราก็จะไปซื้อชาเขียวเย็นๆนะคะ ดูนะคะ
มีหลายสีนะคะ อันนี้ก็จะ เป็นถักด้วยมือนะคะ เป็นสานด้วยฮัก
เลี้ยวแล้วค่ะ คือรู้ทางเข้าบ้านมากค่ะ เดินไม่สามารถเดินทางไปไหนได้ไกลๆนะคะ เดี๋ยวคงจะสงสัยจะไปบอกพี่ก่อนนะคะว่า พี่ข้าง พี่ข้าง
เป็ดเก็บไป
พี่ข้าง อ่ะ เดี๋ยวเอาหยาไปให้พี่ข้างกินก่อนนะ สักคำหนึ่ง เดี๋ยวทิพย์สิย่างไปเที่ยวก่อนเด้อ พี่ข้างอย่าห้องหาเด้อ นี่นะคะ
มาเออมา
อันนี้ก็จะเก็บไปให้พี่สาวนะคะ
มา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 
พี่สาวบอกว่า
มา
อย่าสิไป อย่าสิไป อยู่นี่กัน อยู่น้ำกัน อย่าสิไปเด้อ อ่า
เก็บนู่นเก็บเอาเก็บ เมื่อย เก็บนู่นเก็บเออเก็บ เก็บ เก็บ
สวยไหมคะ
เก็บ
ตะกร้าสานใส่แก้วสวยๆนะคะ จากผลิตภัณฑ์จากช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะ
เก็บ
วันนี้หนูสวยแพ็คคู่เลยค่ะ
ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าสวยๆ
เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อได้ที่ช่องทางเพจนะคะ Elephant สามสาวดาวซิ่งนะคะ หรือ ไอ ดี Line นะคะ เจ โอ วาย นะคะ ศูนย์เก้าสองห้าสองสี่นะคะ หรือจะเป็นทางเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะ ก็ ศูนย์แปดห้าหนึ่งห้าสามเจ็ดศูนย์สองเจ็ด นะคะ นี่นะคะ เราก็จะทิ้งช่องทางการติดต่อให้ได้ใต้คลิปด้านล่างนะคะ
เรามีหลายแบบหลายสีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ นี่ ก็เหมาะสำหรับเอ่อเข้าเซเว่น อันนี้นะคะ เป็นเข้าเซเว่นพกพา ไปตามที่ต่างๆก็ใส่ได้นะคะ แก้วรุ่นนี้ก็จะพอดีเลยเนี่ยค่ะ เดี๋ยวควานจอยจะลองใส่ หลายๆสีให้ดู นี่ค่ะ ก็จะพอดีเลย ดูค่ะ
อืม
อ่ะ เราก็จะลองสีชมพู ลองสีชมพู อ่ะ นี่นะคะ กิ๊บเก๋ค่ะ ก็ เหมาะมือนะคะ
ก็แข็งแรงทนทานนะคะหูถือก็ไม่เจ็บมือนะคะ
ใช่
ก็สานด้วยมือนะคะ ก็ใบหนึ่งก็ใช้เวลานานอยู่นะคะ ประมาณสานใบหนึ่งนี่ใช้อยู่ประมาณสี่ชั่วโมงนะคะ
ค่ะ ใบหนึ่งก็
ใช้เวลานานนะคะ กว่าจะทำเสร็จนะคะ
เอา เอาน้องเอาเออเอา
อ้าว น้ำค้างเอ้ย ตรงนั้นก็มีนะลูก จะแย่งน้องทำไมล่ะลูก วันนี้สองสาวสวยมากๆเลยค่ะ ดูนะคะ ขนาดน้ำค้างไม่เคยใส่นะคะ ครั้งแรกเหมือนจะดึงออก แต่พอติดไปก็ชินนะคะ รู้สึกว่าตัว ตัวเองสวยหรือเปล่าก็เลยไม่เอาออกนะคะ ดู ดูสังเกตที่ขา ขาเจ้าน้ำ น้ำทิพย์นะคะ มีความสุขมาก ฟินมากเลยค่ะ ก็ฝากช่องสามสาวดาวซิ่งด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
สวัสดีบนถึงสวัสดีด้วยเอาก่อนเร็ว
บ๊ายบายค่ะ
บน บนบนถึงบนขอบคุณค่ะ สวย